โน่นโน่น
อันนี้กำลัง ทำเป็นอ่าธงครับก็เป็นเสากลางครับ เพื่อตกแต่งในงานครับผม เอาไว้รำวงกันตอนคืนครับรำรอบเสานี้ ยาวมากและหนักมากครับ อุ๊ย
ช่างภูครับกำลังทำอะไรครับเนี่ยครับ
ทำรางส่งน้ำ
รางส่งน้ำครับ
พร้อมจัดไหมครับพรุ่งนี้
พร้อมมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะเรา
พร้อมจัด
เรา กระชับมิตรกับเด็กในพื้นที่ครับอาจารย์ เวลามีอะไร เราก็ใช้พลังเด็กๆให้เป็นประโยชน์ครับ
ก็
ดูเหมือนเด็กมันซนเราก็ใช้เด็กเก็บฟางครับง่ายๆ สบาย
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ขนฟางไปตกแต่งนิทรรศการครับผม
มีเด็กๆช่วยด้วยค่ะ
ลูกสมุนมาช่วยด้วย
เต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่เป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ชุมชนเป็นประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามคอนเซ็ปต์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่เราทำการขนของขนอะไรมาจากที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปวัดไปอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาจัดสถานที่ต่อค่ะ
ค่ะ ก็อยากเชิญทุกๆคนนะคะ มาร่วมงานค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่
วันที่เจ็ดใช่แล้ว
ค่ะ ที่หมู่
หมู่เจ็ด
ค่ะ ก็คือที่นี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้เวลา
สี่
โมงนะคะถึงสองทุ่มค่ะ แล้วก็จะมาร่วมสนุกกันในงานมหาสงกรานต์
เริงร่า
ลานลาจุกรูจุกรูสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>